ผู้ใหญ่บ้าง
นี่ค่ะ กินส้มตำกันนะคะ
ไม่ค่อยมา
เราก็จะมากินส้มตำกันนะคะ ไปดูใกล้ๆนะคะ
ถ้าเราทายแล้วตัว
คลิปนี้ก็คือคลิปกินส้มตำนะคะ
เอาแต่ 200 กินเด้อ
นี่จ้ะ FC ค่ะมากินด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็มากินส้มตำที่บ้านของ
ดูใกล้ๆนะจ๊ะนี่ส้มตำ ป๊าดนะ
พอดีบางกกอกคร
เป็นตะเซบัหลายจ้ะ
บ จากช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่ครับมาแวะ มาลำ ที่บ้าน ลำของผมที่บ้านลุงนะครับ วันนี้
ถ่ายผัก
ก็แวะมากินส้มตำนะครับ
นะ
ถ่ายเขากิน
ก็มาทานด้วยกันนะครับผม
ส้มตำเขาว่าอร่อยไหมเอากินเลยกินเลย
ก็จะแซ่บ
พรีเซนเตอร์กินส้มตำ
รู้สึกว่าจะแซ่บแล้วก็
อันนั้น
รสชาติจัดจ้านนะครับผม
สองสาวพรบันนี้สองหนุ่มกิน
เนาะแม่
เข้าเป้าเลยเนาะ
ว่าเรื่องกินต้องให้พี่ดอนกับพี่ผู้ใหญ่นะคะ <laughs> โอ้ข้าวใหญ่แท้
หิวข้าว
หิวข้าวแล้วค่ะว่างั้น
ยอดครับผม มือ
กินเป็นตาแซ่บไปเด้อ
แม่ผู้ใหญ่กกอกสุดยอดเลยครับผม ส้มตำใครอยากชิมก็อยากลองก็มาชิมได้นะครับผม
โอ้ <laughs> เป็นตาแซ่บหลายนะคะ คุณดอนเพิ่นกิน ปูนพี่ผู้ใหญ่ก็หุบเข้าหุบเข้า
กินแข้งดีแล้วเนาะ
กินแข่งขันนะคะนี่ โอ้ยแข่งกินส้มตำแม่ผู้ใหญ่นะคะ
แข่งกินบ่
เขาของโปรดนะ ใช่เขาจอง
ทำไมไม่กินชะอมล่ะคุณดอน
อ๋อแล้วเขากินอยู่ครับ
กินเนาะ
บ่
มีไก่ย่างด้วย
แซ่บบ่
ด้านเป็นล่มนะไปตาแดดเป็นล่มลมตึงบ่
แซ่บบ่
แดดจะร้อนนะครับวันนี้
แซ่บอยู่บ่
ก็แซ่บนะครับ ถ้าไม่แซ่บก็คงไม่กินหรอก
<laughs>
แซ่บ
ดูสิคะ คุณดอนกินไก่ปิ้งนะคะ
แซ่บอย่าบอกใครนะ แซ่บแล้วห้ามบอกใครด้วยครับผม
ฮึบ
โอ้ย เต็มปากเต็มคำเลยนะคะ
<laughs> บ่ต้องเฮ็ดหยังบัดนี้เปิด ตำบักหุ่งกินอย่างเดียว
ต้องมากินส้มตำร้านแม่ผู้ใหญ่เด้อ
สุดยอดมากเลยครับผม มันแซ่บ แซ่บที่ไหนจะหาได้อีกเท่านี้
เอาก็เอาน้ำมันใส่ก็เอาช้อนหน่อยสิคะ เอาส้มเลยเนาะ
ฝีมือแต่ว่าจะเผ็ดหน่อยครับ
หรือว่าจะเผ็ดหน่อยคะ
ฮึบ
โอ้ยคักหลายคักหลายค่ะ
เข้ามาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อเดี๋ยวนะ
มาเบิ่งยังไงเราทำคลิปเนาะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ความเผ็ดนะคะ สุดยอด แล้วก็มีไข่ด้วยนะ ไข่ต้มนั่นนั่นนั่น
แต่คงจะมี FC ถามว่าหิวมาจากไหนเนาะก็หิวมาจากท้องแหละครับผม นี่มาจากป่าวะป่า
ค่ะอร่อยมากเลยค่ะ คุณดอนว่าอร่อยจริงๆ
อร่อยจริงอร่อย
นี่ค่ะ มีปูด้วยนะคะ ตักน้ำมาแล้ว
สวด
จวดๆเลยค่ะ
เพราะอยู่ที่สวนจะไม่มี จะตำแบบนี้ไม่ได้หรอก คนบ้านป่า บ้านดอย
เอ็ดนะ <laughs> ไม่มีบ่ที่สวนไม่มีมะละกอบอกคุณพี่ดอน
แม่บ้าน มีครับ แต่ว่าตำไม่เป็น
เหรอคะ
ตำไม่อร่อยแบบนี้นะ ถ้าตำอร่อยก็ต้องมีคนมาตำให้กินแบบนี้นะ
ได้ค่ะ แม่ผู้ใหญ่จะตำให้กินทุกวันเลยเด้อ
มาทุกวันเลย
กิน
แต่ต้องมากินที่บ้านแม่ผู้ใหญ่นะคะ
ไม่จะกินที่สวน
จะกินที่สวน
ส่ง
ก็คงจะไม่ได้ไปตำแล้วเนาะที่สวนพี่ดอน
อ๋ออยากกินแซ่บๆต้องตักกับพริกหลาย
มันได้3 นาทีกว่าละสรุปคลิปวันนี้ก็
อร่อยไหมครับ ถามผมนี่แหละอร่อยไหมครับ ผมว่าอร่อยครับ
อร่อยนะคะ อร่อยเนาะพี่ผู้ใหญ่อร่อยไหมโอน
สุดยอด เยี่ยม
คุณพี่ดอนก็ว่าอร่อยนะคะ
สุดยอดเลยรสเผ็ดผม
เอาข้าวด้วยสิคะทุกคน
ชอบรสเผ็ดจัดจ้านอย่างนี้แหละ
ค่ารสเผ็ดจัดจ้านนะคะ ถ้าใครเมารถวินรถก็มากินอันนี้ก็หายเลยค่ะ
มีรายการ
สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้นะครับผม
มีรายการกินแข่งมาเลยเด้อ
มีรายการกินแข่งเอามาเลยเด้อพี่ผู้ใหญ่กับพี่ดอนว่า
จัดมาเดี๋ยวไปกิน
ก็ขอขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ช่องพ่อนิ่มกกอกนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ช่องพ่อนิ่มกกอก
นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ต้องได้ทานทุกครั้ง